ได้สับปะรดมาเป็นหัวใหญ่ๆอย่างนี้เลยนะคะคุณยายเคยกินมาตั้งแต่เด็กๆนะคุณยายอยากทำ
สับปะรดของชอบครับ
<laughs> เอาไฟกลางๆนะคะผัดข้าวแบบนี้นะคะมาค่ะ
โอ้หอมมีกุ้งมีพริกนะครับโอ้โหกลิ่นสุดยอดสีเหลืองๆอย่างเงี้ยข้าวผัดสับปะรดอ่ะ
ก็จะมีความหวานแล้วก็ความเปรี้ยวของสับปะรดนะคะเราเปิดออกมาอย่างเงี้ยหอมฉุยเลยค่ะ
อ๋อ <laughs> สวัสดีครับคุณผู้ชมพบเจอกันอีกหนึ่งวันนะครับนี่คุณผู้ชมวันนี้ มีของดี สับปะรด
ค่ะ คุณยายเคยกินมานะคะแล้วอยากกินก็เลยลองมาทำกินมันก็ อร่อยดีนะคะวันนี้คุณยายก็เลยจะมาทำให้ท่านผู้ชมดูนะคะกับลูกกินด้วย
ทำอะไรอ่ะ
เนี่ย
มีสับปะรด
วันนี้คุณยายจะทำข้าวผัดสับปะรดนะคะ
อ๋อ
นี่คุณยายได้สับปะรดมาเป็นหัวใหญ่ๆอย่างนี้เลยนะคะ
ข้าวผัดสับปะรดครับคุณผู้ชม
ค่ะอันนี้คุณยายล้างมาแล้วนะคะ
แล้วเมื่อวานเห็นแม่ไปซื้อเลือกนั่นเลือกนี่มันคืออะไรอ่ะ
ก็เลือกสับปะรดแต่มันมีสับปะรด ภูแลมันจะลูกเล็กนะคะแต่มันจะไม่สวยมันจะไม่อร่อยด้วยนะคะคุณยายก็เลยไปใช้สับปะรดแบบนี้คุณยายก็ไม่รู้ว่าเขาเรียกสับปะรดอะไรนะคะแบบนี้แต่มันหัวใหญ่แบบนี้ แล้วมันจะฉ่ำฝาดสับปะรดภูแลนะคะ
ถ้าคุณผู้ชมรู้คอมเมนต์บอกกันหน่อยครับ
ค่ะ มันมีหลายมันมีหลายอะไรนะ มันมีหลายชื่อนะคะคุณยาย ก็เรียกแต่สับปะรดสับปะรดนะคะแต่ก็รู้ว่าสับปะรด แบบนี้แล้วก็สับปะรดภูแลลูกเล็กๆนะคะ
<laughs> อ่ะมีอะไรมั่งครับ
ค่ะก็จะมีข้าวอันนี้ข้าวสวยของคุณยายแช่ตู้เย็นไว้นะคะ
อันนี้ใช้ลูกหนึ่งเลยเหรอแม่
ค้างคืนไว้เลย ค่ะลูกหนึ่งเดี๋ยวเราก็จะฟักออกมาแล้วเราก็จะใช้เท่าไหร่เราก็จะใช้เนื้อไม่หมดหรอกนะคะ
อ๋อ
แล้วก็จะมีข้าวสวยอันนี้6 ขีดนะคะ
อืมแช่เย็นไว้เรียบร้อย
แช่เย็นไว้เลยค้างคืนไว้เลยอันนี้ ลูกเกดของคุณยายนะคะนี่2 ช้อนโต๊ะ
อืม
พริกอ่อนสีแดงพริกมันนะคะสีแดง1 เม็ด ต้นหอมซอย4 ต้นนะคะแล้วก็จะมีกระเทียมสับ5 กลีบนะคะอันนี้เป็นกระเทียมจีนนะคะ
อืม
น้ำตาล1 ช้อนโต๊ะ ซีอิ๊วขาว3 ช้อนโต๊ะ ซอสหอยนางรม2 ช้อนโต๊ะน้ำมัน3 ช้อนโต๊ะก็จะมีพริกไทยป่น1 ช้อนชา
อืม
นี่ค่ะวันนี้คุณยายใช้ ผงกะหรี่ ตานี้นะคะอันนี้พอดีซองหนึ่งเลยนะคะช้อนเท่ากับช้อนโต๊ะนะคะ
อืม ครับ
นี่คุณยายไปซื้อมา แล้วก็มีกุ้งนะคะ กุ้ง1 ขีดวันนี้2 ขีดอันนี้คุณยายซื้อมา
อืม
ค่ะมาค่ะเดี๋ยวก่อนอื่นเดี๋ยวคุณยายจะมา ทำสับปะรดกันก่อนนะคะ คุณยายจะมาฟักไส้กันก่อนนี่
นี่
คุณยายเคยกินมาตั้งแต่เด็กๆนะคุณยายอยากทำ นี่ค่ะ
อื้อหือ หั่นกันอย่างนี้เลยครับ
ค่ะนี่นะคะ
เฉาะกันอย่างนี้เลย โอ้
นี่ค่ะ นี่ เดี๋ยวเราก็จะต้องฝานก่อนนะคะ เห็นไหมคะคุณยายเลือกอย่างดีแล้วยังไม่ค่อยสวยเท่าไหร่เลยนะคะข้างใน แต่ใช้ได้อยู่ค่ะ
นี่ดูแม่ขวานครับ
<laughs>
ขวานแบบนี้เลย
เดี๋ยวคุณยายก็จะ ฝานใส่นี่เลยนะคะ ต้องใจเย็นๆหน่อยนะคะ
แม่เอามีดกรีดเป็นลูกเต๋าเลยนะครับ เสร็จแล้วก็ นี่ใช้ช้อน ขวาน
คุณยายเคยกินแล้วก็ ลองเอามาทำดู นี่นะคะเราก็จะเดี๋ยวไว้เราจะใช้เป็นฝาปิดนะคะ
ใช้เป็นฝาปิดด้วย
ค่ะ เดี๋ยวยายวางไว้นี่ก่อนนะคะมาค่ะ อันนี้แหละค่ะอันนี้จะขูดยากหน่อยนะคะท่านผู้ชม
แต่ก็ใช้ช้อนเนี่ยเนาะแม่เนาะ
ค่ะ
เนื้อสับปะรดเราครับได้แบบนี้ สับปะรดของชอบครับ มีอยู่ในตู้เย็นหั่นไว้เมื่อไหร่แช่เย็นๆไว้ไม่มีเหลือครับคุณผู้ชม
เดี๋ยวคุณยายจะลองชิมหน่อยก่อนว่ามันหวานไหม
เป็นไง
อันนี้มันจะออกหวานๆเปรี้ยวๆนะคะ
<laughs> นี่
ที่นี่มันหายากนะคะไม่ค่อยมีค่ะไม่เหมือน แถวธนบุรีมันจะเยอะมาก อันนี้มันจะฉ่ำเลยนะคะเนี่ย
ควักไส้กันก่อนครับ
นี่ สับปะรดยายก็ได้แบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวยายจะเอาไปล้างก่อนนะคะ นี่ค่ะ
มีทั้งแบบนี้แล้วก็แบบนี้ด้วยนะครับ
นี่ค่ะ นี่ อันนี้คุณยายล้างมาแล้วรอบหนึ่งตอนนี้เดี๋ยวคุณยายไปล้างใหม่เพราะว่าคุณยายฟักมา นี่ค่ะสับปะรดยายล้างมาแล้วนะคะยายจะฟั่มไว้นี่ค่ะ <laughs> ฟั่มไว้ก่อนนะคะ อันนี้เดี๋ยวคุณยายจะใช้นะคะ
อ๋อเราใช้อันที่เป็นชิ้นๆเนี่ยแม่
ค่ะเดี๋ยวเราจะหั่น
แล้ว อันนั้นน่ะเราไปทำอะไรดีอ่ะ
อันนี้เดี๋ยวเรากินก็ได้ แต่มันจะเละหน่อยเพราะว่าเราใช้ช้อนขูดนะคะ
อ๋อใช้เท่านี้ครับ
นี่ค่ะ อันนี้เดี๋ยวคุณยายจะมาหั่นก่อนนะคะ
อ๋อ
เราก็จะหั่นเป็นชิ้นเล็กๆแบบนี้นะคะ
เอาแบบไม่ใหญ่
ค่ะ
ซื้อเขียงใหม่ให้แม่แล้วครับ แม่อยากได้แบบนี้ละ
ค่ะ
ตามใจแม่ครับคุณผู้ชม
<laughs>
วันนี้เมนูสับปะรด ไม่ได้ทำนานแล้วเนาะสับปะรดเนี่ย
ค่ะ นานแล้วค่ะ นี่ค่ะอยากจะได้เนื้อสับปะรดประมาณนี้นะคะ ไปค่ะเดี๋ยวเราไปเริ่มผัดกันเลย
มาเลยครับคุณผู้ชมเปิดแก๊สกันเลยครับผม
มาเปิดแก๊สกันเลยค่ะ มาค่ะกระทะคุณยายร้อนแล้วนะคะ
น้ำมันหมูครับ
ยายใส่น้ำมันลงไปก่อนนะคะ เราจะเจียวกระเทียมก่อนนะคะ
เจียวกระเทียมให้หอมครับ
นี่ค่ะกระเทียมของยายเริ่มหอมแล้วนะคะเหลืองแล้วนะคะมาค่ะคุณยายจะใส่กุ้งลงไปเลยนะคะเดี๋ยวเราจะผัดกุ้งกันก่อนนะคะ
โอ้
เดี๋ยวเราผัดกุ้งให้สุกสักประมาณ 80% นะคะแล้วเพราะว่า ตอนผัดเราจะได้ไม่ต้องเอากุ้งสดใส่ลงไปเดี๋ยวมันจะคาวนะคะ
อ๋อครับ
แล้วก็เอากุ้งให้มันสุกก่อน
ใช่ใช่ กุ้งสุกแล้วก็พักไว้สักหน่อย
ค่ะ พักไว้แล้วเราค่อยผัด
อืม
พอดีเมื่อวานนี้ยายไปตลาดไปซื้อกุ้งมาได้แพ็คหนึ่งนะคะ แพ็คละ100 <laughs> แถวนี้มันจะมีแบบส่วนมากจะมีแบบนี้นะคะนี่ กุ้งยายก็ได้ประมาณนี้นะคะคุณยายจะตักไว้ก่อน
ครับ
น้ำมันที่เหลือ ยายจะใส่ข้าวลงไปเลยค่ะ
อ๋อข้าวลงผัดก่อนเลยครับ
ค่ะนี่ค่ะ
ผมไม่เคยเห็นทำแบบนี้เลยนะแม่
คุณยายก็จำมาแล้วแหละ เคยไปกิน ลูกเคยพาไปกิน อยู่ตอนที่อยู่ชลบุรีนะคะ ตอนนั้นลูกยังไม่ได้แต่งงานนะคะ
อืม
เขาพาไปกิน อร่อยคุณยายก็เลยอยากทำกินเองมั่งอ่ะ แต่ถ้าท่านผู้ชมมี เบคอนก็ได้นะคะเบคอนก็หั่นใส่ได้นะคะ
อืม
อย่างเช่นนี้คุณยายมีกุ้งคุณยายก็ใช้กุ้งอย่างเดียวแล้วก็อีกอย่างหนึ่งถ้าท่านผู้ชมชอบเม็ดมะม่วงหิมพานต์ท่านผู้ชม ใส่ได้เลยนะคะเพราะคุณยาย ทานไม่ได้ค่ะคุณยายแพ้
อืม
พอกินเข้าไปแล้วมันหายใจไม่ออกนะคะคุณยายก็เลยไม่ใส่วันนี้
อืม
แต่ถ้าท่านผู้ชมชอบท่านผู้ชมใส่ได้เลย
เม็ดมะม่วงเนี่ยเนาะ
ค่ะ นี่ค่ะข้าวคุณยายก็จะได้คลุกเคล้ากับน้ำมันแล้วนะคะ
อืม
มาค่ะคุณยายจะปรุงรสแล้วนะคะ น้ำตาลเลยค่ะ
น้ำตาลครับ
ค่ะ ผงกะหรี่ นี่ค่ะ
ใส่ผงกะหรี่ด้วยนะครับคุณผู้ชม
นี่อันนี้ใส่ไปได้เลยนะคะอันนี้ซองหนึ่งเท่ากับ1ช้อนโต๊ะนะคะ
อืม นี่เป็นเมนูทรมานใจผมมากเลยครับ อยากกิน
<laughs> อยากกินใช่ไหมคะนี่ แล้วเราก็มาใส่
แต่
น้ำมันหอย
อืม
2 ช้อนโต๊ะนะคะ ซีอิ๊วขาวค่ะ3 ช้อนโต๊ะ
ลงไปได้เลยครับ
ค่ะ เอาไฟกลางๆนะคะผัดข้าวแบบนี้นะคะมาค่ะ
โอ้หอมหอมมาก
ช่วงนี้คุณยายจะใส่ พริกไทยลงไปเลยนะคะนี่ค่ะ
พริกไทยป่นครับ
ค่ะถ้าใครไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่นะคะ
โอ้แต่ผมว่าพริกไทยป่นเนี่ยขาดไม่ได้นะ
ค่ะ
เหมือนทำข้าวคลุกกะปิอ่ะ
นี่ เพิ่มความสวยงามนะคะถ้าใครไม่ชอบเผ็ดก็ไม่ต้องใส่นะคะ
อืม
อันนี้เราจะเอาความสวยงามนี่ ค่ะ ตอนนี้คือเอากุ้งใส่ได้เลยนะคะนี่ค่ะ
อื้อหือ โอ้ย อืม มีกุ้งมีพริกนะครับโอ้โหกลิ่นสุดยอด
นี่ค่ะ นี่ลูกเกดของคุณยายแถวนี้คุณยายหาไม่ได้นะคะท่านผู้ชมคุณยายจะบอกว่าคุณยายไปซื้อที่ไหนอันนี้คุณยายไปซื้อที่ลำปางมานะคะ
<laughs>
<laughs> พอดีลูกพาไปเที่ยวก็เลยไปเที่ยวตลาดทุ่งเกวียนนะคะถ้าท่านผู้ชมอยู่แถวนี้อาจจะรู้จักนะคะ
อืม
พอดียายได้มา
ทุ่งเกวียนครับ
นี่ค่ะ ใส่ลูกเกดลงไปเลยค่ะ
อืม เป็นข้าวผัดที่แปลกมากเลยครับแล้วก็อื้อหือสุดยอดความอร่อย สุดยอดความอร่อยนี่คือ ผมเดาได้เลยครับเพราะว่าหอม
นี่ค่ะ สับปะรดค่ะ
นี่
ใส่ลงไปได้เลย
เนื้อสับปะรดอย่างนี้เลยครับ
นี่ค่ะ
เป็นข้าวผัดแบบผงกะหรี่อะครับคุณผู้ชมสีเหลืองๆอย่างเงี้ยข้าวผัดสับปะรดอ่ะ
ก็จะมีความหวานแล้วก็ความเปรี้ยวของสับปะรดนะคะ
อืม
มาค่ะ สิ่งสำคัญนี่ต้นหอมโรยไปเลย
เนี่ยของอร่อยเลยครับ
นี่ค่ะ ค่ะคุณยายปิดแก๊สแล้วนะคะ
มันก็เรียบร้อยครับ
เรียบร้อยแล้วค่ะ
โอ้ น่ากินไหมครับคุณผู้ชม แต่ ไม่ไหว แต่ผมชิมไม่ได้นะครับวันนี้ พอดีไปหาหมอมาถ่ายเหลวมาตลอดเลยครับแล้วก็
เดี๋ยววันนี้คุณยายจะชิมคนเดียวนะคะ
ถ่ายเหลวมาตลอดเลยครับขออภัยด้วยนะครับคุณผู้ชมเดี๋ยวผมบอกคุณผู้ชมไว้ก่อนนะครับว่า ผมไปหาหมอมาครับแล้วก็เขาให้กินอาหารอ่อนแบบแนวข้าวต้มอะไรอย่างนี้เลยนะครับคุณผู้ชม
ค่ะ ลูกก็เลยวันนี้ลูกชิมไม่ได้ <laughs> ลูกชิมไม่ได้นะคะ
เป็นอาทิตย์เลยครับเป็นอาทิตย์เลย
นี่ค่ะ
โอ้ย ผมจะ
แล้วนะคะ
แหกกฎแล้ว
<laughs> ค่ะ
ลงจานกันเลยครับ
นี่ค่ะ
จานใหญ่อ๋อ รู้ละ
นี่
นี่ใส่ในสับปะรด นี่
มาค่ะ
สุดยอด สุดยอดเมนูครับคุณผู้ชมแล้วแม่ทำ กลิ่นหอมผงกะหรี่มากเลยนะครับ
คุณยายยังไม่ได้ชิมเลยนะคะว่าเป็นรสแบบไหนนะคะ
โอ้อร่อยแน่นอนแม่ เสียดายจริงผมกินไม่ได้ วันนี้ดูแม่ชิมไปก่อนนะครับเดี๋ยวอีกอาทิตย์หนึ่งเดี๋ยวผมกลับมา หอมกรุ่นคุณผู้ชม ผมแบบน้ำลายไหลจ๊อกๆเลย
<laughs> คนชิมไม่ได้นะคะวันนี้ตาลูกมั้งนะคะชิมไม่ได้เมื่อก่อนนี้ยายไปถอนฟันยายชิมไม่ได้วันนี้ลูกท้องเสียทานไม่ได้ค่ะ
หมอเขาให้รีเซ็ตระบบภายในครับให้กินของอ่อนเป็นอาทิตย์เลย
<laughs> นี่ค่ะ มาเดี๋ยวคุณยายจะ เพิ่มด้วยลูกเกดอีกนิดนึงนะคะนี่นะคะคุณยายไปซื้อมาเป็นถุงๆแบบนี้เลย
อ๋อ เพิ่มความสวยงามเท่าไหร่ครับ
ค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ
โอ้โหแล้วก็ฝานั้นก็เอาไว้ปิดใช่ไหมแม่
นี่ค่ะถ้าเกิดเวลาไปเสิร์ฟนะคะคุณยายที่คุณยายไปกินเขาจะปิดมาอย่างนี้เลยนะคะ
อ๋อ
แล้วเวลาเปิดออกมาอย่างเงี้ยหอมฉุยเลยค่ะ <laughs> ค่ะ
เรียบร้อยเลยครับผม โอ้น่ากินจริงเนาะ ถ้าคุณผู้ชมดูจบแล้วฝากกดติดตามให้ผมกับแม่หน่อยนะครับ ข้าวผัดสับปะรดสูตรของแม่นะครับ พร้อมชิมกันเลยครับผม
มาค่ะ โอ
อยากกิ้น
ยยายขอชิมหน่อยนะคะ
ผมว่ากลิ่นเนี่ยสุดยอดเลยนะครับคุณผู้ชม
หอมนี่ค่ะ
ผมก็ไม่ได้ปวดท้องอะไรนะครับ แต่มากินไม่ได้ เชื่อฟังหมอซะหน่อย เป็นไง
อร่อยมาก จะออก
โอ้ย
หวานหวานนิดๆเค็มหน่อยๆ แล้วก็หวานความหวานของสับปะรดด้วยนะคะหอม หอมผงกะหรี่
อ๋อเออใช่ใช่ใช่
อร่อยมากค่ะท่านผู้ชม
เนี่ยแล้วข้าวผัดแล้วเป็นสีเหลืองอย่างเงี้ยนะครับ
เนี่ย ค่ะแล้วก็ลูกเกดเราก็จะออกหวานๆเปรี้ยวๆนะคะ อร่อยค่ะ
อยากเห็นแม่กินกุ้งด้วยจังเลย
มาค่ะ คุณยายยังไม่ค่อยชอบกินหรอกนะคะกุ้ง
เพราะมีลูกชื่อกุ้งไปแล้วเนาะ
ใช่ อร่อย แล้วก็หอมหอมกระเทียม
นี่ดูสีสันนะครับคุณผู้ชม
อร่อยมาก อยากให้ท่านผู้ชมมาลองชิมกับยายจังเลย
ลองไปทำกันดูนะครับ
ค่ะ
สูตรนี้ผมเดี๋ยวผมอดใจไว้ก่อนเดี๋ยวให้แม่ทำให้กินอีกรอบ
ค่ะ
โอเคครับวันนี้ก็ประมาณนี้นะแม่เนาะ
ค่ะ
ขอบคุณสำหรับการรับชมครับคุณผู้ชมถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้และมีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมกับแม่ได้ทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ
ขอบคุณนะคะที่ติดตามรับชมยายกับลูกมานะคะวันนี้ ข้าวผัดสับปะรดของคุณยายแสนอร่อยนะคะ
ไปแล้วครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะบ๊ายบาย